สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันนางสาวอัญมณีภูสุขหลังนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการจากกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ในวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือว่าเครือข่ายสัตว์พันธุ์ดีของกรมปศุสัตว์นะคะ ซึ่งจะเป็นของกลุ่มปรีดาฟาร์มนะคะ เป็นกลุ่มเกษตรกรนะคะ ผู้เลี้ยงไก่ศรีวิชัยของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ในวันนี้ทางกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ก็ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เรามาดำเนินกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมไก่ศรีวิชัยให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เราจะทำตั้งแต่การเลี้ยงไปจนถึงการชำแหละการแปรรูป แล้วก็การจำหน่ายสินค้าจากไก่ศรีวิชัยนะคะ ซึ่งเราจะส่งเสริมการผลิตแบบครบวงจรตลอดห่วงโซ่คุณค่าของการผลิตนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทางคุณนวรัตน์ศรีชูสุขนะคะ กลุ่มส่งเสริมของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แนะนำว่าการเลี้ยงนะคะทาง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มีการดำเนินการอะไรอย่างไรไปแล้วบ้างค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ นวรัตน์ศรีชูสุขค่ะหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อันนี้นะคะเป็นไก่ศรีวิชัยค่ะ ซึ่งได้รับการปรับปรุงพันธุ์โดยศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นครศรีธรรมราชค่ะ เป็นลูกผสมนะคะเกิดจากไก่คอร่อนและไก่ชีจะได้สีขาวค่ะสีดำจะเป็นไก่ลูกผสมระหว่างไก่คอร่อนพัทลุงกับไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะคะ เราที่นิยมกันอยู่ที่ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีสองสีค่ะสองสีไก่ศรีวิชัยนะคะมีลักษณะเด่นตรงที่ว่าเหมาะสำหรับเลี้ยงในภาคใต้เขตร้อนชื้นค่ะ เพราะว่าไก่มันจะมีขนน้อย ลักษณะเด่นของไก่ศรีวิชัยก็คือ หน้าอกจะเต็มค่ะเนื้อจะร่อนรสชาติจะนุ่มน่ารับประทานค่ะเกษตรกรนิยมเลี้ยงเพราะว่ามันโตเร็วค่ะ เลี้ยงลูกเก่งโตเร็วให้ผลผลิตดี ในช่วงที่ผ่านมานะคะเกษตรกรเลี้ยงก็เลี้ยงปนอยู่กับไก่พื้นเมืองปกติอะค่ะ แต่ว่ามันมีเกษตรกรบางรายที่เลี้ยงไก่ศรีวิชัยเป็นอาชีพหลักนะคะเป็นอาชีพหลักคือเลี้ยงเฉพาะไก่ศรีวิชัยเลย ตอนนี้เกษตรกรอาจจะพบปัญหาการเลี้ยงอยู่บ้างตรงที่ว่าต้นทุนค่าอาหารมันสูง แต่ถ้าหากเศรษฐกิจดีกว่านี้นะคะ ไก่ศรีวิชัยเป็นไก่ตัวหนึ่งที่น่าเลี้ยงนะคะสำหรับเกษตรกรนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ และในตอนนี้นะคะ ทางกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์นะคะ ก็ได้อยู่กับ
เกษตรกรบ้านวังค้องพัฒนา
เกษตรกรบ้านวังของพัฒนานะคะอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ทำการเลี้ยงไก่ศรีวิชัยนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของระบบการเลี้ยงไก่ศรีวิชัยที่เกษตรกรทำอยู่นะคะ
ค่ะ
ว่ามีรูปแบบการเลี้ยงอย่างไรบ้างนะคะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะไปดูเรื่องของการผลิตไก่ แล้วก็การแปรรูปไก่นะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางปรีดาขุนรังอยู่วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านวังคองพัฒนาอำเภอจุฬาภรณ์นะคะ ดิฉันก็ได้ทำเกี่ยวกับ เลี้ยงสัตว์ปีก ไก่ศรีวิชัย ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็ จากศูนย์วิจัยพัฒนาบำรุงพันธุ์สัตว์ได้ จัดการผลิตไก่ ศรีวิชัยนี้ขึ้นมาจากไก่ หลายสายพันธุ์ ซึ่งเขาจะทำการวิจัยให้เกิด ได้ไก่พันธุ์ดี มีเนื้อเยอะ มีเนื้อนุ่ม นะแล้วก็ ให้ได้ตามสายพันธุ์ที่ต้องการ ในที่สุดก็ได้พันธุ์ไก่ศรีวิชัยมานะคะ ก็เริ่มขณะเลี้ยงก็เราจะเลี้ยงตั้งแต่ วัยอนุบาลและเกิดถึง 21 วัน นั้นเรียกว่ารุ่นอนุบาล หลังจาก 21 วันแล้วเราก็เริ่มขยายนะคะเนี่ยขยายออกมาเป็นแต่ละล้าวแต่ละล้าวนะคะ แต่ละล้าวก็อยู่ได้ไม่เกิน 30 ตัวนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราจะรู้เรื่องของนิสัยของมัน ถ้าอยู่แน่นเกินไปมันก็จะจิกจะทำร้ายร่างกายกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็กินไม่ทั่วถึงนะคะ กินไม่ทั่วถึงเราก็ดูว่าคอกหรือเล้าของเรานั้นใหญ่แค่ไหน ถ้าใหญ่เราอาจจะว่าให้ได้บรรจุ ให้พอสมควรนะคะ อันนี้เริ่มต้นจาก 200 ตัว 200 ตัวก็แยกออกมาได้ตั้งแต่ 5 เล้านะคะ 5 เล้าเล้าละ 50 ตัว 40 ตัว 30 ตัว แล้วแต่ว่าขนาดของไก่ เราก็พยายามคัดเลือกไก่ที่ตัวใหญ่เราก็ไว้เล้าหนึ่งแล้วก็ตัวเล็กก็ถัดลงมาก็ไว้เล้าหนึ่งถ้าเราไว้รวมกันมันจะทำร้ายกันนะคะ มันจะทำร้ายกัน เพราะว่าตัวเล็กๆก็กินไม่ทันนะคะ แล้วมันก็จะเป็นไก่ที่แคระแกร็นไปในที่สุดนะคะ
ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการผลิตการเลี้ยงไก่
ค่ะ ค่ะ
ศรีวิชัยนครศรีธรรมราชนะคะ ทีนี้ค่ะ หลังจากที่ปรีดาเลี้ยงจนโตเต็มที่นะคะ จะมีการจำหน่ายเนาะแล้วก็การแปรรูปในกลุ่มของวังคลองพัฒนาเนี่ยค่ะพี่ปรีดามีแผนในเรื่องของการผลิตไก่หลังจากที่เราเลี้ยงโตเต็มที่แล้วอย่างไรบ้างคะมีแผนในการจำหน่ายไก่อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะคือปกติแล้วคือหลังจากที่เราเลี้ยงได้ในความ ที่เลี้ยงอยู่ประมาณ4 เดือนนะคะ เราคือตั้งไว้ว่า4 เดือนเราจะต้องเลี้ยงให้ได้ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ภายใน4 เดือน ถ้าเกิดว่า4 เดือนครบ4 เดือนแล้วไก่ยังตัวเล็กอยู่ เราจะต้องรู้ว่าเราผิดพลาดในเรื่องใด เพราะว่าถ้าหลังจาก4 เดือนแล้วไก่ยังไม่ได้เข้าสู่ตามที่เราวางไว้นี่ถือว่าหนึ่งขาดทุน
ค่ะ
นะคะขาดทุนเพราะวันมันจะกินทุกวันทุกวันวันละ1 กระสอบ1 กระสอบ1 กระสอบ
เป็นการเพิ่มต้นทุนการอาหาร
เป็นใช่ค่ะใช่นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาใจใส่ต้องดูแลให้ดีแล้วไก่ที่กลุ่มที่เลี้ยงมาพอครบ4 เดือนแล้วจะมีคนเขามาติดต่อซื้อหนึ่งแม่พันธุ์ก่อนค่ะคือ
คนในพื้นที่ใช่ไหมคะ
ค่ะคนในพื้นที่
ค่ะ
นอกจากคนในพื้นที่แล้วตามมหาลัย
ก็มี
นะคะ ตามมหาลัยก็จองสั่งจองเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สั่งจองเลย มหาลัยราชมงคลนะสั่งจองแล้วมาเอาไปแล้วเมื่อคืน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาเอาไปแล้ว ชิงก่อน
ก็คือออเดอร์ก่อน
ใช่ออเดอร์ก่อนกลัวว่าจะได้ตัวไม่สวย
คือถ้ามีคนมารับซื้อในพื้นที่นี้เขาก็จะโทรติดต่อพี่ปรีดามาว่าจะมารับซื้อนะ
มารับ โทรติดต่อค่ะโทรติดต่อ ค่ะ
ค่ะนัดวันกัน
ค่ะ นัดวันกันค่ะเพราะว่า
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้การผลิตกับการจำหน่ายสมดุลกัน
สมดุลกันใช่
สมดุลกับตลาดที่รับซื้อ
ค่ะ
ค่ะแล้ว
ค่ะแล้วหลังจากที่นอกจากที่ว่าเราขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเราก็ยังมีร้านอาหารเป็นของตัวเองหรือของกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ ของกลุ่มเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นของกลุ่มที่เราสามารถผลิต ขายได้วันละ5 ตัวบางวันถึง5
อ่า
ตัวนะคะ
ค่ะ
ก็ จริงๆแล้วตรงนี้เราก็กำลังจะเพิ่มการผลิตชนิดเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์แปรรูปแบบต่างๆนะคะแบบต่างๆเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ เพิ่มขึ้นมา ค่ะ
จากการที่เราจะคั่วกลิ้ง
ต้มขมิ้น
แกง ต้มขมิ้น
ค่ะ
หรือผัดกะเพราไก่ไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยก็เรากำลังจะย่างรมควันนะคะเราสร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ สร้างมูลค่าเพิ่ม ค่ะ
จากการผลิตแบบอื่นๆบ้างนะคะเพื่อที่จะจำหน่ายได้ทั่วไปนะคะ
ค่ะ เพื่อที่จะว่าสร้างตลาดให้แล้วก็สร้างมูลค่าให้ไก่ศรีวิชัยเพิ่มขึ้นมาสร้างความหลากหลายเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคเพิ่มขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะซึ่งในวันนี้เองก็คือทางกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ก็มีทีมวิทยากร
ค่ะ ค่ะ
มาอบรมถ่ายทอดด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เนาะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะทางกลุ่มพี่ปีดาก็ได้รับการฝึกอบรมไปแล้ว
ค่ะ
มี3เมนูด้วยกันในวันนี้ไก่ย่าง
ค่ะค่ะ มีไก่ย่างไก่
ไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็ไก่รมควัน
ต้มน้ำปลาแล้วก็ไก่รมควันค่ะ
ค่ะหลังจากนี้แล้วก็เมื่อทางกลุ่มสามารถผลิตได้ก็จะต่อยอดในการจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
ในร้าน อาหารของพื้นที่ใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการประชาสัมพันธ์ในระดับ
ค่ะค่ะเพิ่มค่ะ ค่ะ
กรมปศุสัตว์นะคะที่จะมีการนำผลิตภัณฑ์ของทางกลุ่มเนี่ยค่ะไปจำหน่ายที่ร้าน
ค่ะ ค่ะ
สวัสดิการของกรมปศุสัตว์ด้วยเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าของไก่ศรีวิชัยค่ะให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็หลังจากนี้แล้วถ้าสมมุติว่าตลาดต้องการเพิ่มก็จะมีแผนเพิ่มกำลังการผลิตไก่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็เพิ่มใช่ค่ะค่ะเพิ่มขึ้นค่ะเพิ่มขึ้น
ค่ะ ซึ่งทางกลุ่มก็มีความพร้อมใช่ไหมคะ
แต่ มีพร้อม มีความพร้อมค่ะมีความพร้อมตอนนี้ถนัดแล้วถนัดแล้วค่ะรู้แล้วค่ะรู้แล้วถนัดแล้ว
ขนาดแล้วเหลือแค่เรื่องของแปรรูปเนาะ
ใช่ค่ะแล้ว
แล้วก็มีความพร้อมในการเขาเรียกอะไรมีคนที่จะสามารถมารวมกลุ่มกันในเรื่องของการแปรรูปใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ในวันนี้เกษตรกร
ค่ะ
ประธานกลุ่มวิสาหกิจวังคงพัฒนานะคะถือว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบในการเป็นทั้งผู้ผลิตแบบครบวงจรเลยเป็นทั้งผู้เลี้ยงนะคะผู้แปรรูปทั้ง
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นผู้จำหน่ายด้วยเลย
ค่ะค่ะ
มีการผลิตและจำหน่าย ทั้งในรูปแบบของตัวเป็น
ค่ะ
แล้วก็เชือดเสร็จแล้วก็จำหน่ายเป็นไก่สดแล้วก็จำหน่ายเป็นรูปแบบของ
เจ็ด ค่ะ ไก่สดไก่ชำแหละแล้วก็ไก่พร้อมทานพร้อมปรุง
พร้อมรับประทานไม่ว่าจะเป็นเมนูที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่เป็นไก่ต้มขมิ้น
ค่ะพร้อมปรุง ครับ ค่ะ ค่ะ ต้มค่ะ
เป็นแกงคั่วกลิ้ง
ค่ะ
ในวันนี้ก็ยังมีการสร้างมูลค่าเพิ่มเป็น3เมนู
ค่ะ
ใหม่นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของกลุ่มเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมกัญญวิทย์กัญจินะนะครับ นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการจากกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์นะครับผม วันนี้นะครับ กองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์นะครับ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ปทุมธานีนะครับ ก็มา แปรรูปนะครับผมในตัวผลิตภัณฑ์ของไก่ศรีวิชัยนะครับ ก็คือพอเราได้วัตถุดิบของไก่ศรีวิชัยออกมาเป็นไก่สดแบบนี้นะครับ ก็จะมีกระบวนการถ่ายทอดนะครับ องค์ความรู้ในด้านการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ 3 อย่างนะครับ ก็จะมีตัวของไก่รมควันนะครับ ไก่ย่างแล้วก็ไก่ต้มน้ำปลานะครับ ซึ่งเอาไก่ศรีวิชัยเนี่ยแหละครับมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ การแปรรูปนะครับผมนอกจากจะเพิ่มมูลค่าของตัววัตถุดิบก็คือไก่ศรีวิชัยตัวนี้แล้วนะครับ ก็ยังเป็นการเพิ่มความหลากหลายนะครับ ให้กับผู้บริโภคเนาะจะได้ มาเลือกซื้อนะครับ ผมสินค้าที่เป็นไก่ศรีวิชัยได้ต่อไปครับผม
หลังจากที่เราได้ถ่ายทอดการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับไก่ศรีวิชัยของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะณตอนนี้นะคะทางกลุ่มเกษตรกรก็ได้ทำผลิตภัณฑ์ออกมาจำหน่ายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจำหน่ายให้กับผู้บริโภคในพื้นที่นะคะ โดยในวันนี้ค่ะ ทางกลุ่มเกษตรกรค่ะเปลี่ยนจากผู้เลี้ยงยกระดับเป็นผู้ประกอบการแปรรูปอีกด้วยค่ะซึ่งณวันนี้ค่ะมีการทำเป็นไก่สดแช่แข็งพร้อมบริโภค
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้จะเป็นไก่สดแช่แข็งใช่ไหมคะแล้วก็จะมีการทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไก่ทั้งตัวแบบนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะก็ มีการจำหน่ายแล้วก็ให้กับผู้บริโภคในพื้นที่เนี่ยค่ะ สามารถซื้อไปแล้วก็ไปทำเป็นเมนูตามที่ต้องการได้เลย จากการที่กองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เนี่ยค่ะเข้ามาต่อยอดในเรื่องของการแปรรูป
ค่ะ
แล้วก็ได้ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอีก3 ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ
อีกสามผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้แก่มีผลิตภัณฑ์ไก่ย่าง
ได้
นะคะ ไก่ย่างก็จะมี2รูปแบบค่ะ ก็จะเป็นไก่หมักไก่สดนะคะ หมักพร้อมย่างจะเป็นอีกอันหนึ่งค่ะ
อันนี้สด
ใช่ อันนี้จะเป็นไก่สดหมักพร้อมย่างนะคะ
อันนี้ไก่ย่างค่ะไก่สด พร้อมย่าง
แล้วก็จะมีไก่ที่ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็น
นี่เป็นไก่ย่าง
ไก่ย่างพร้อมบริโภคแล้วเนาะแค่ผู้บริโภคเนี่ยซื้อไปแล้วก็อุ่นด้วยไมโครเวฟหรือว่า
ค่ะไก่ย่าง ค่ะพร้อมบริโภค ค่ะ ค่ะ
เป็นเตาย่างก็คือสามารถรับประทานได้เลย
ค่ะได้ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเมนูแรกนะคะ
เมนู แรกค่ะค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ที่สองคือ
ผลิตภัณฑ์ที่สองก็คือไก่ต้มน้ำปลา
ค่ะไก่ต้มน้ำปลานี้ก็คือพร้อมบริโภคเลยเหมือนกัน
ไก่ต้มน้ำปลานะคะ พร้อมบริโภคเลยเหมือนกันค่ะเนื้อเหมือนกัน
เนื้อก็จะมีความนุ่ม ค่ะเอาไปอุ่นไมโครเวฟได้เลย
ได้เลยค่ะได้เลยจ้ะ
ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นไก่รมควัน
อันนี้นะคะ ไก่ควันดูแล้วน่าทานนะคะ
นะคะ ค่ะซึ่งไก่รมควันนี่ก็คือเช่นกัน เราเอาไปอุ่น
อุ่นเหมือนกัน
ในไมโครเวฟแล้วก็พร้อมบริโภคได้เลย
ค่ะ
นะคะ ทั้ง3ผลิตภัณฑ์นี้นะคะก็คือเป็นการต่อยอดจากการเลี้ยงไก่แล้วก็ขายไก่สดนะคะ
ค่ะ
เป็นเมนูใหม่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเป็นการต่อยอดให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยค่ะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วก็เพิ่มรายได้ให้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นทางกลุ่มเกษตรกรก็มี แนวทางที่จะทำเป็นสินค้า GI ในพื้นที่
ค่ะ
โดยทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะมาต่อยอดเรื่องการผลักดันไก่สดศรีวิชัยนครศรีธรรมราชนะคะให้เป็นไก่ GI ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เพื่อพัฒนาสินค้า ของจังหวัดนครศรีธรรมราชให้มีความมั่นคงยั่งยืนแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ยั่งยืน
ขอบคุณค่ะ